ขยี้อนิเมะขอเสนอตำนานเทพกู้จักรวาลตอนที่304สีหน้าของยูไรน้อยและหลวงจีนคนอื่นแปรเปลี่ยนและบิดเบี้ยวพวกเขายื่นมือออกไปเพื่อคว้าหนังสือเล่มหนึ่ง มันเป็นวัตถุที่หลวงจีนบนภูเขานี้พบเข้าโดยบังเอิญ ด้วยว่าพวกเขาไม่รู้ว่านี่เป็นสมบัติประเภทใด ต้องใช้อย่างไรหลวงจีนผู้นั้นจึงมอบให้แก่ทางวัด ยูไรน้อย และพระท่านอื่นก็ไม่รู้วิธีใช้มัน รู้แต่ว่ามันครอบครองฤทธานุภาพอันยิ่งใหญ่ มีดวงวิญญาณมากมายไร้ประมาณล่องลอยไปรอบๆหนังสือ พวกเขาจึงสะกดข่มหนังสือนี้ไว้ในเจดีย์ พวกเขาไม่เคยคาดคิดเลยว่ามันจะเป็นสิ่งของของเทพหมอผีขุยและมีนามว่าบันทึกเป็นตาย เมื่อมีหลวงจีนคนหนึ่งแตะเข้ากับบันทึกเป็นตายมันก็จะเริ่มเน่าเปื่อย ขณะที่หลวงจีนนั้นรีบชักมือกลับหลวงจีนคนอื่นก็ตระหนักถึงสถานการณ์พวกเขาแต่ละคนขับเคลื่อนทักษะเทวะเพื่อขัดขวางหนังสือเล่มนี้ แต่ไม่มีใครสามารถยับยั้งมันได้ หนังสือทะลุผ่านแต่ละชั้นของทักษะเทวะพุ่งไปยังบาททองคำ อยู่ไรน้อยยกบาททองคำขึ้น พางผนึกมุทาด้วยมืออีกข้าง นิ้วทั้งห้าของเขาก็พันประดุจขุนเขาที่ก่อขึ้นมาจากอัศนีบาท ถล่มทับใส่บาททองคำ อยู่ไรน้อยหมายจะสังหารเทพหมอผีขุย แต่ในจังหวะนั้นบันทึกเป็นตายก็พุ่งเข้ามาฝ่ามือของยูไรน้อยก็เริ่มแก่ชราไปอย่างรวดเร็ว ด้วยความตื่นตระหนก เขาโยนบาททองคำทิ้งและบันทึกเป็นตายก็บินตามไปด้วย พี่หวี ชินมู่สะกิดเท้าคว้าจับบาททองคำด้วยความเร็วที่สุดขีดกลางอากาศนั้น เขาแตะนิ้วไปมา อักษรลูนก็พันไร้บ่าก่อเกิดจากปานชีวิต ฉายแสงเจิดจ้าอยู่ในอากาศกระพริบไปมาแบบไม่หยุดยั้ง ในเวลาเดียวกันนั้นวีเซิงฮวาก็พุ่งเข้าไปเช่นเดียวกัน และความเร็วของเขาไม่ได้ด้อยไปกว่าชินมู่ มือของเขาเคลื่อนไปอย่างรวดเร็วและมันก็มีปานชีวิตพวยพุ่งออกมาแปรเปลี่ยนเป็นอักษรลูนจากปลายนิ้วของเขาด้วยเช่นกันแต่ทว่าของอีกฝ่ายกลับเป็นภาษาเทพแม้พวกมันจะเป็นคำเดียวกันแต่วิธีการเขียนแตกต่างกัน ชินมู่ก้าวออกไปอีกก้าวชี้ไปข้างหน้าด้วยมืออีกข้าง เขาจิ้มลงไปทุกๆสี่ก้าวหลังจากจิ้มแตะครั้งที่สี่ อักษรลูนเคลื่อนย้ายระยะไกลก็ประสานเข้าด้วยกันเพื่อก่อเกิดเป็นทักษะเทวะเคลื่อนย้ายระยะไกลผนึกบาททองคำเอาไว้ บันทึกเป็นตายก็พุ่งวืดเข้าไปใกล้กับบาททองคำและถูกทักษะเทวะเคลื่อนย้ายระยะไกลรวบจับส่งมันไปยังสถานที่ที่ห่างออกไป20 ลี้ อีกด้านหนึ่งหวีเซิงฮวาก็พลิกฝ่ามือเขา และนิพนธ์เทพเป็นร้อยก็เข้าห่อหุ้มบาททองคำ แต่ละนิพนธ์สะกดคำเดียวกันคือคำว่าผนึกคำนี้แตกต่างไปจากคำของเผ่ามนุษย์โดยสิ้นเชิง มันมีพานุภาพที่แปลกประหลาดอยู่ข้างใน เพราะถึงอย่างไรหวีเซิงฮวาก็เป็นผู้สืบทอดของเทพครองแดนหยก ชายผู้นั้นเป็นเทพเจ้า เขาย่อมมีวิชาที่มหัศจรรย์ ที่แดนที่ต่ำกว่าไม่อาจสัมผัสได้หวีเซิงฮวาคุมบาททองคำเอาไว้ด้วยผนึกกว่าร้อย สะบั้นการเชื่อมต่อระหว่างเทพหมอผีขุยและบันทึกเป็นตาย ฉินมู่ได้ยกผู้กันขึ้นมาและปลายของมันเคลื่อนไหวอย่างรวดเร็วเขาวาดพายุและสายฟ้าจากนั้นโยนบาททองคำเข้าไป มันจึงปลิวว่อนไปทั่วกลางพายุ ถัดไปฉินมู่ส่งผู้การให้หวีเซิงฮวาผู้ซึ่งยกผู้การขึ้นจรดและเขียนคำว่าผนึกในภาษาเทพรอบๆลมและสายฟ้าเหล่านั้น จากนั้นฉินมู่นำตาผนึกของตัวเองออกมาจากถุงเต่าตี้ และประทับลงไปที่มุมของภาพวาดหวีเซิงฮวาก็นำตาผนึกของตนออกมาเหมือนกัน และประทับไว้ข้างๆกัน ฉินมู่ม้วนกระดาษกลับและทั้งสองคน ก็ถอนหายใจโล่งอก ในที่ไกลๆลิงยักษ์อสูรก็เหาะเข้ามาคว้าจับสมบัติที่เรียกว่าบันทึกเป็นตาย บนยอดเขาทองคำยูไรน้อยและหลวงจีนคนอื่นหันไปมองกันและกันด้วยความหนักอึ้ง ฉินมู่และหวีเซิงฮวาวรยุทธ์ไม่เท่าไหร่ แต่การร่วมมือจู่โจมนั้นนับว่าไร้ที่ติ คนหนึ่งเคลื่อนย้ายบันทึกเป็นตายออกไปไกลๆ ส่วนอีกคนปิดผนึกบาททองคำเพื่อสะบั้นการเชื่อมต่อจากนั้นฉินมู่ใช้ผู้การวาดรูปส่วนหวีเซิงฮวาช่วยเขาขี้ม้วนกระดาษ ฝ่ายหลังวาดอักษรผนึกและทั้งคู่ก็ประทับตาผนึกลงไปบนนั้นการร่วมมือประสานนี้ราวกับว่าพวกเขาได้ฝึกปรือกระบวนการนี้ร่วมกันมาเป็นพันๆครั้ง ไหลลื่นราวกับน้ำ ไอ้เจ้าคนแซ่ฉินเจ้ากล้าบอกชื่อจริงข้าไหมล่ะเทพหมอผีคุยถามขึ้น ฉินมู่ ก็เอ่ยว่า กำลังฝีมือของหมอผีคุยนั้นยากจะคาดเดา เมื่อใดที่เขารู้ชื่อของใครเขาจะสามารถสักการะเพื่อทำลายดวงวิญญาณของท่านไปได้ อยู่ไรไม่รู้อิทธิฤทธิ์ของเขาจึงเป็นเรื่องธรรมดาที่จะเสียที ข้าวางแผนจะกำจัดมารเฒ่าตัวนี้โดยเดินทางไปที่ภูเขาหยิน และเขาก็เกือบจะหลุดรอดจากการสะกดข่มของยูไรไปได้ พวกเราควรรีบกำจัดเขาโดยเร็วที่สุดเพื่อป้องกันเพศภัยในอนาคต กำจัดเขาทิ้งนั้นก็เป็นกุศลอันยิ่งใหญ่เช่นเดียวกันยูไรน้อยก็ลังเล เทพหมอผีขุยถูกวิญญาณที่ไม่สามารถไปผุดไปเกิดมากมายนับไม่ถ้วนพัวพันอยู่ หากว่าข้าสามารถแสดงทำให้เขารู้แจ้งได้มันย่อมจะเป็นสุดยอดกุศลผลบุญแต่หากว่าข้าเพียงแต่ฆ่าเขาข้าเกรงว่า ฉินมู่เอ่ยว่าตอนนี้ข้ารู้แล้วว่าใหญ่และน้อยแตกต่างกันอย่างไร ยูไรเอ่ยว่าเจ้าลัทธิฉินโปรดคืนบาททองคำให้แก่ข้าหลวงจีนเฒ่าผู้นี้จะนำหลวงจีนทั้งหมดบนภูเขาร่วมกันแสดงธรรมชำระใจเขา ข้าไม่เชื่อว่าเขาจะยังดื้อดึงต่อไปได้ ตัวฉินมู่ก็ได้ยื่นม้วนภาพวาดให้แก่เขาหวีเซิงฮวาก็ไอแต่ฉินมู่ส่ายหน้าพวกเขาไม่มีความสามารถจะบุกตะลุยออกไปจากวัดน้อยฟ้าคำรามด้วยม้วนภาพนี้ พยายามจะบุกฝ่าออกไปด้วยกำลัง มีแต่จะนำความอดสูมาสู่ตัวเองหวีเซิงฮวาจึงได้แต่ละความคิดศิษย์พี่จ้านคงช่วยส่งบันทึกเป็นตายให้ข้าดูหน่อย ลิงยักษ์ก็ส่งบันทึกให้แก่เขาหวีเซิงฮวาก็อึ้งบันทึกเป็นตายไม่ใช่หนังสือแต่เป็นแผ่นกระดาษบางเฉียบ มันแปลกพิสดาร มันแวววาวราวกับโลหะ มันกระจ่างใสอย่างสุดขีดสะท้อนแสงได้ แต่ที่น่าแปลกไปกว่านั้นคือได้บันทึกเป็นตายนี้ไม่มีอักษรหรือรูปภาพใดๆสายตาหวีเซิงฮวาจับจ้องลงไปยังความว่างเปล่าและเขาถึงกับมองเห็นผู้คนตรงหน้าผ่านกระดาษที่ดุจกระจกได้ บันทึกประหลาดอะไรอย่างนี้ หัวใจหวีเซิงฮวาเริ่มสั่น ข้างหลังบันทึกเป็นตายคือ จิงเหยียน และเหนือร่างของนางมีถ้อยคำอยู่บรรทัดหนึ่งมันเขียนว่าจิงเหยียน หวีเซิงฮวาก็ขนหัวลุก เขารีบหันไปมองฉินมู่ จิงเหยียนก็หายวับไปแทนที่รูปของฉินมู่ ชื่อเขาปรากฏขึ้นมาไม่ใช่ฉินมู่แต่เป็น ฉินเฟิ่งชิง เจ้าลัทธิฉิน สีหน้าของหวีเซิงฮวากลายเป็นเคร่งขรึมเขาส่งบันทึกเป็นตายให้แก่ฉินมู่ผู้ซึ่งไม่นานก็พบวิธีใช้มัน หัวใจเขาสั่นสะท้าน ไม่ใช่แค่นามของเขาเท่านั้นที่ถูกบันทึก และเปิดเผยออกมาได้เหล่าหลวงจีนปีศาจบนภูเขาก็เช่นกัน ตราบเท่าที่พวกเขามีชื่อมันก็จะปรากฏอยู่บนกระดาษแผ่นนี้ใครจะป้องกันตัวจากวัตถุแบบนี้ได้กัน ฉินมู่เลือดในกายเย็นเฉียบสมบัติวิเศษชิ้นนี้เผยชื่อกำเนิดของบุคคลนามที่แท้จริง หลวงจีนวัดน้อยฟ้าคำรามส่วนใหญ่ล้วนเป็นปีศาจ พวกเขาจึงไม่มีชื่อของตัวเอง ก่อนที่จะเกิดมีสติปัญญาขึ้นมา แต่เมื่อพวกเขามีสติปัญญาขึ้นมาเมื่อไหร่พวกเขาจะกลายเป็นหลวงจีนและจะต้องมีชื่อ ชื่อทางธรรมพวกเขาจึงลงเอยด้วยการเป็นนามอันเที่ยงแท้ ที่บันทึกเป็นตายเผยแสดงคือชื่อทางธรรมของพวกเขา ยกตัวอย่างเช่น เมื่อฉินมู่ยังเด็กเพื่อนรักของเขาลิงยักษ์อสูรไม่มีชื่อแล้วเรียกว่าลิงยักษ์อสูรเท่านั้นฉินมู่แล้วครูลิงเอ๋อเรียกเขาไปปล่อยว่าเจ้าตัวใหญ่ หลังจากเขาเข้าร่วมวัดน้อยฟ้าคำราม เมื่อนั้นเขาถึงได้ชื่อทางธรรมจ้านคง ได้บันทึกเป็นตายชื่อของลิงยักษ์อสูรก็คือจ้านคง ฉินมู่ชี้บันทึกเป็นตายไปที่ยูไรเขาเห็นชื่อทางธรรมคือเหยียนติ้ง ด้วยสมบัติชิ้นนี้เทพหมอผีขุยไม่ใช่ว่าจะฆ่าใครก็ได้หรอกหรือ อย่าว่าแต่เทพหมอผีขุย แม้แต่ไอ้บ้าผานกงสัวก็จะกลายเป็นไร้เทียมทาน ฉินมู่หัวใจก็เริ่มสั่นเขาส่องบันทึกเป็นตายไปยังกิเลนมังกรเกิดสองคำข้างบนนั้น หลงพี มังกรอ้วนมีชื่อด้วยหรือนี่ ฉินมู่ก็ตกใจกิเลนมังกรถูกปรมาจารย์เก็บมาเลี้ยงจากในแดนโบราณ หลังจากอดโซมาหลายวัน เพราะว่าปรมาจารย์ให้อาหารเขา เขาจึงตามติดปรมาจารย์อย่างสลัดไม่หลุด กันนั้นกิเลนมังกรก็มีชื่อด้วยเหมือนกัน ฉินมู่ไม่รู้ว่าเป็นปรมาจารย์หรือแม่ของเขาที่ตั้งชื่อนี้ให้ วัตถุชิ้นนี้ต้องถูกทำลายทิ้ง ฉินมู่ พยายามที่จะทำลายมันโดยไม่พูดจาวีเซิงฮวาก้าวเข้าไปช่วย ทั้งสองคนดึงกันคนละข้าง ในบันทึกเป็นตาย แต่พวกเขายังคงฉีกมันไม่ออก พวกเจ้าสองคนทำอะไรกัน หลวงจีนคิ้วเหลืองคนหนึ่งตะโกนขึ้น ฉินมู่ก็นำใจกระบี่ของเขาออกมา และดึงกระบี่ไร้กังวล แต่แม้กระบี่ไร้กังวลก็ยังไม่สามารถทำให้บันทึกเป็นตายนี้เป็นอะไรได้ เส้นสายของอักษรลูนอัดแน่นปรากฏขึ้นเหนือบันทึกเป็นตาย ขัดขวางกระบี่เอาไว้ อักษรลูนเหล่านั้นพิลึกกึกกือเป็นอย่างยิ่ง ฉินมู่เห็นมันแค่แวบเดียว ก่อนที่มันจะหายไป พวกมันดูเหมือนถ้อยคำแดนใต้พิภพ หรือว่าสมบัติชิ้นนี้จะมาจากแดนใต้พิภพกัน หนังหัวของเขาเริ่มชา กระบี่ไร้กังวลเป็นสมบัติวิเศษของปีดาเขา ชินหานเจิ้น และเขานั้นแข็งแกร่งสักเพียงไร แม้แต่เทพครองดาวเสาร์ยังถูกเขาโจมตีจนบาดเจ็บสาหัส แต่กระบี่ของเขากลับไม่สามารถทำอะไรบันทึกเป็นตายได้ นี่หมายความว่าอย่างน้อยมันต้องเป็นสมบัติของเทพและมารที่อยู่ระดับเดียวกับกระบี่ไร้กังวล หรืออาจจะสูงส่งกว่าด้วยซ้ำ ถ้าเช่นนั้น กล่าวได้ว่าวรยุทธ์ของเทพหมอผีขุย ก็สูงส่งทัดเทียมกับชินหานเจิ้นหรืออาจจะเหนือกว่าด้วย กำลังฝีมือของเขาต้องเหนือกว่าราชครู เทพเจ้าผู้บรรลุมาใหม่ หลวงจีนคิ้วเหลืองก้าวเข้ามา ยื่นมือคว้าบันทึกเป็นตาย เจ้าลัทธิฉิน สมบัติชิ้นนี้เป็นของวัดน้อยฟ้าคำราม โปรดคืนให้แก่พวกเรา ฉินมู่ก็กวาดบันทึกเป็นตายยัดเข้าไปในถุงเต่าตี้ จากนั้น ก็รอบโยนมันเข้าไปในรังมังกรแท้ อยู่ไรน้อย เมื่อท่านกำลังเทศนาให้เทพหมอผีขุยเกิดดวงตาเห็นธรรม ไม่กลัวว่าเขาจะเรียกบันทึกเป็นตายมาอีกหรือ ให้ข้าเก็บไว้จะดีที่สุด อยู่ไรน้อยมองเขาด้วยสายตาลึกลับ แล้วเรียกหลวงจีนเหลืองกลับมา ให้เจ้าลัทธิเก็บไว้สัก 3-4 วัน พวกเราจะสำเร็จสุดยอดบุญกุศล บรรลุเหนือเขตขั้นนี้ขึ้นไป จะไม่เกิดแก่เจ็บตาย และพวกเราจะสำเร็จเป็นพุทธเจ้า เรื่องสำคัญอยู่ตรงหน้า ศิษย์น้องทั้งหลาย โปรดตามข้ามา เปิดดวงตาเห็นธรรม ให้แก่ศิษย์พี่ สาธุหลวงจีนทั้งหมดกล่าวอย่างพร้อมเพรียงกัน ยูไรน้อยและหลวงจีนทั้งหลายนำเอาวัตถุโบราณวิเศษออกมามากมายแขวนมันไว้โดยรอบ อันดับแรกพวกเขาจัดตั้งภาพวาดของฉินมู่เอาไว้กับที่ และ วางชั้นกระบวนพยุหะเอาไว้เพื่อปิดกั้นประสาทสัมผัสต่างๆของเทพหมอผีขุย จากนั้นพวกเขาก็เริ่มสวดภาวนาเพื่อเปิดดวงตาเห็นธรรมแก่เขา วีเซิงฮวานั้น ก็ดวงตาวูบไปวาบมาและเอ่ยว่า เจ้าลัทธิฉินพวกเราควรจากไปหรือไม่ ฉินมู่กับสายหน้า ข้าไปไม่ได้หรอกหากว่าเทพหมอผีขุย ยังไม่ชำระล้างกลับใจ ข้าไม่มีวันเป็นสุขแน่ ลิงยักษ์เอ่ยว่าตายเป็นสุข ฉินมู่ก็ยิ้ม เจ้าตัวใหญ่พูดถูกต้องแต่ทว่ายูไรน้อยนั้นยืนการจะชำระจิตใจของเขาให้มองเห็นธรรม ทว่าจากที่ข้าดูแล้วมันคงยากลำบากมากวีเซิงฮวาก็ลุกขึ้นและเอ่ยกับจิงเหยียนเจ้าลัทธิกังวลถึงสถานการณ์ของโลกล่าแต่พวกเรานั้นเป็นเพียงเมฆที่ลอยไปทั่วไม่มีความจำเป็นที่พวกเราต้องอยู่ที่นี่ จิงเหยียนก็ผงกหัวทั้งสองคนก็เดินลงจากภูเขา ข้าฝึกปือท่วงท่ากระบี่ที่18ส่วนเจ้าได้หลอมรวมขั้น6ทิศกับ7ดาวเจ้าไม่อยากเรียนท่วงท่ากระบี่ของข้าหรือ ข้าอยากเรียนรู้ว่าเจ้าหลอมรวมขั้น6ทิศเข้ากับ7ดาวเป็นหนึ่งได้อย่างไร วีเซิงฮวาก็ยังเท้าหันกลับมาข้านึกว่าเจ้าลัทธิจะไม่เอ่ยถึงเรื่องนี้เสียอีก ในเมื่อท่านเป็นคนที่ยิ่งยโสสายตาสูงส่งและไม่สนใจเกียรติยศชื่อเสียง หากว่าเจ้าต้องการเรียนแล้วก็ข้าก็จะสอนให้ฉินมู่ก็ยิ้มเจ้าไม่อยากเรียนท่วงท่ากระบี่ที่18ของข้าหรือ ข้าไม่ วีเซิงฮวาตอบอย่างขวานผ่าซากเพลงกระบี่ของข้าไม่ได้สูงส่งล้ำเลิศขนาดนั้นและการโจมตีหลักของข้าไม่ได้ขึ้นอยู่กับกระบี่ ฉินมู่สีหน้าก็มืดคล้ำทันทีเมื่อได้ยินแบบนั้น